วันนี้ก็จะ ไปดูเส้นทางที่ ยังไม่เคยขี่ไปไกลขนาดนั้น ก็คือ ทะลุสวนสัตว์เชียงใหม่ ขึ้นไปที่ดอยสุเทพ ซึ่งปกติเนี่ยเส้นทางที่จะใช้ไม่ได้ แต่ว่า ปีนี้ ได้เป็นจิตอาสาในงาน เก็บขยะ ประเพณีเตียวขึ้นดอยนะในช่วงวันวิสาขบูชา ก็จะใช้ ATV คันนี้เนี่ย เป็นส่วนสำคัญในการ รณรงค์ด้วย แล้วก็ในการเก็บขยะระหว่างทางด้วย ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยขยะมหาศาลมาก เพราะฉะนั้น ก็ลองดูซิว่า เส้นทางที่คราวนี้ได้รับอนุญาต เป็นกรณีพิเศษเนี่ย จากการเดินทางจากจุดนี้ไปเนี่ย มันจะ ไปถึงไหวไหม โดยใช้แบตเตอรี่ ในการชาร์จเต็มแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ไปกลับเราดูซิว่าระยะทางจะเป็นเท่าไหร่ แบตเตอรี่ เหลือ เจ็ดสิบเก้าจุดสอง โวลต์นะหลังจาก ขี่มาหนึ่งชั่วโมงระยะทาง สิบสามจุดสี่ กิโลเมตรความเร็วเฉลี่ย สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งตอนนี้ก็จะเริ่มจากจุดนี้คือที่ สำนักงานของอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย ตรงลานครูบาเจ้าศรีวิชัย ขึ้นไปจุดสูงสุด ดูซิว่ามันจะ เหลือแบต เพียงพอที่จะกลับไปที่สถานีหรือเปล่า เป็นการ ใช้งาน ครั้งแรกในเส้นทางนี้ เพื่อเตรียมความพร้อม สำหรับ งานจิตอาสา ในวันมะรืนนี้ จิตอาสาเก็บขยะ เตียวขึ้นดอยนะ งานประเพณีเตียวขึ้นดอย ซึ่งถ้าคนเรามีจิตสำนึกก็ไม่จำเป็นต้องใช้จิตอาสา ขึ้นถึงดอยสุเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังจะ ลงไป ซึ่งขาลงเนี่ยไม่น่าห่วงเพราะว่าแทบจะไม่ใช้พลังงานเลย แต่จะไปถึงสถานีโดยที่แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ นี่จะเป็นครั้งแรกเลย ที่จะได้พิสูจน์ กับรถไฟฟ้า เอทีอีวี All Terrain Electric Vehicle ของ The Jungle Rider คันนี้ ซึ่งเป็น รุ่นที่สี่แล้ว สามรุ่นแรกเนี่ย ผลิตมา วิจัยแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเองเป็นรถไฟฟ้าตั้งแต่แรก ส่วนรุ่นที่สี่คือคันนี้เนี่ยบอดี้เดิมเป็น รถเครื่องยนต์น้ำมันแล้วก็เอามาทำเป็นเครื่องยนต์ไฟฟ้า ตั้งแต่แรก เช่นกัน
光る雲突き抜け Fly away 体中に広がるパノラマ顔を蹴られた地球が起こって火山を爆発させる溶けた氷の中に恐竜がいたら玉乗り仕込みたいね。シャラへしゃら何が起きても気分は変へなかった。チャラへちゃら胸がバチバチするほど騒ぐ元気だな。